รักแฟนที่เคารพพบกับผู้นำทีมงานบ้านสีชมพูน้องเอรักแท้รับบทบาทเป็นเจ้าบุญทิ้งเด็กวัดนะคะพร้อมด้วยดาวตลก เจแปนชวนชม
ใครเขาบอกมึงเนี่ย อ๋อย อยู่จะเดือนแล้วไอ้เหี้ยยังเรียกชื่อกูไม่ถูกเลย
น้องรูแปนครับ
น้องลูแปง
โอ้ย
คนที่ให้ความรัก ดูแล ก็มีเพียงแต่ หลวงตา เกิดมาเราน้อย ด้อยวาสนา ชีวิต เกิดมา มองมน จะมีหญิงใด เปิดใจ รักจริง ก็เพราะ บุญ ทิ้ง มันจน
คิดคิดขึ้นมาแปลกใจจริงหนอ ทำไมพ่อเป็นผัวแม่ คิดคิดขึ้นมานี่แปลก
ทำไม เปลี่ยนไหม
คิดคิดขึ้นมา นี่แปลกใจจริงแท้ ทำไมนะแม่เป็นเมียพ่อ นี่ผมเป็นลูกเกิดมา ทำไมบ้าบ้าบอบอ ข้าพเจ้าเองนามว่าบุญทิ้ง ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับหลวงตา คิดถึงพ่อแม่เหลือเกินไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครเกิดมาก็เห็นแต่หลวงตา วันนี้ไม่ได้การแล้วต้องออกไปหางานทำเอ่ยกองสอง เอ
เดี๋ยวเดี๋ยว่นะ
ย
มึงนี่บ้าวิชาเหมือนกัน
เอ้าก็กูเห็นมึง ต่อจากที่สามที่สี่
วันนี้ ไม่มีสมองอะไรมากมายขับรถเหนื่อย
นี่ ฮะ
ขับรถเหนื่อย
เราต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเมื่อวานเราหยุดเนี่ยเราไปช่วยงานบวชพระเจ
พระเจที่
พระเจแต่ต้องขอขอบคุณพระเจนะครับที่เลี้ยงโอ้โหอาหารการกินสุดยอดเลย
อืม
ไอ้โต๊ะจีนเหลือเพียบโภชนาเฮียอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่ อร่อยอร่อยใช้ได้
โอ้โหสุดยอดกับข้าวเฮียเลยหวานทุกอย่าง
<laughs> คนโคราชมักกินหวานไง
คนอ่าแต่ก็ต้องขอบคุณนี่นี่นี่หัวหน้าก็คือหัวหน้า
อืม
ถามพวกบ้าน เอ เอฟ ซี ได้เลย
อ่า
ขับรถตั้งแต่โคราชเนี่ยยันถึงชลบุรีเนี่ยถ้าไม่ได้มึงช่วยนอนเนี่ยกูแย่เลยนะ จริงๆนี่ไอ้เหี้ยพอถึงด่านบางนากูตาเบลอแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่กินยาเข้าไป
กินยา
กินยาผายลม
มึงคุยมึงคุยกับใครอ่ะ
<laughs> ทุกวันนี้ข้าพเจ้าบุญทิ้ง
เออ
ขาดด้วยพ่อไรด้วยแม่ มีเพียงหลวงตาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เลี้ยงบุญทิ้งมาตั้งแต่เล็กจนโต
ถูกต้อง
ถามหลวงตากี่ครั้งหลวงตาก็ไม่รู้จริงๆแล้วพ่อแม่ของบุญทิ้งเป็นใครแต่คนเราเขาบอกเอาไว้ เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่เราจะเดินได้
ถูกต้องเพื่อน
ถ้าหากมาดแม้ว่าเราสองคนอยู่ตรงนี้ เห็นทีว่าเราจะไม่มีอนาคตอย่างแน่แท้
จริงว่ะกูก็คิดเหมือนมึง
ล่ำลาหลวงตาเอาไว้ว่าจะออกไปหางานทำขอไปตายเอาดาบหน้า
ไป
ด้วยความที่หลวงตาเป็นห่วง เอาข้าวตากเนี่ยเตรียมเอาไว้ให้เราสองคนไว้กินกัน
ก็ดีแล้วไปกินกลางทางเพื่อน
ไปหางานทำกันดีกว่า
ดีก็อยู่แบบนี้คนก็นินทาตาย
เกิดเป็นคน ควรมีค่า เกินกว่าจะตีค่าคน จะยากดี หรือมีจน เกิดเป็นคน ทนต่อสู้ ในวงกลมโลกกว้าง เดินบนเส้นทางผิดถูก มีทั้งสุข พร้อมและทุกข์สองอย่างนี้ถูกกันแน่แท้ ทุกชีวิตชวักชเวียง ไป ตามวงเวียนชีวิต มีถูกผิดและอภัย มีทั้งชัย และแพ้ สิ่งเลล้วนที่อยู่ในโลก ควรจะหยิบยกขยาย สิ่งแน่นอน ประจำกาย เกิดแล้วตายเจ็บแก่ ผลสุดท้ายคุณตายทุกคน
โอ้ ไม่ไปสักที
จะรวยหรือจนอย่าไปแคร์ถึงสังคมเขาไม่ แล อย่าไปแคร์กับพวกสังคม
ไปเถอะเพื่อนเดี๋ยวรถทัวร์หมด
นี่คือการปล้น
พี่จะปล้นอะไรผม
กูอยากได้ห่อทองของมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่จะบ้า ไม่ใช่ห่อทอง
อย่าโกหกกูไม่ใช่คนโง่
อันนี้มันเข้าตาก
ตากไหนกูรู้ว่าในนี้มีทอง
ไม่ใช่ทอง
วางอยู่นี่
พี่อยากได้จริงเหรอ
กูอยาก
อยากได้
บอกให้เฟกให้หน่อยอยากได้จริงเหรอ
อยากได้
โอเค พี่ไม่เชื่อใช่ไหมว่าในนี้ไม่ใช่เป็นทอง
กูรู้
อันนี้คือข้าวตาก
เฮ้ยทองก็คือทองหยวนนะครับ
ห่วย
พี่ต้องการอยากได้
เออ
มึงวางไว้ให้มัน
อ่ะงั้นอ่ะผมวางให้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวจัดให้เฮ้ย
ว่าไงพี่
คอยจี้ไว้ดูมันให้ดี
ได้เลยพี่
เดี๋ยวกูจัดการเอง
เอ้ย หยิบมา
เฮ้ย
จี้
จี้มันมาจี้กูทำเหี้ยอะไรกูมาก็มึง
เอาเหรอ
เฮ้ย มันเตะกู
เอาไงพี่
เอาคืนดิ
เอาคืน
เอางี้ มึงปล้นกูบ้างไหม
โอ้ยผมปล้นพี่ไม่ได้หรอกผมไม่มีมีด
อ่ะกูให้
เออ
สองเล่มดิ
เอาสองเล่ม
ผมมีเพื่อนด้วย
เอออ่ะให้
เออ เอามานี่
ถ้าผมปล้นพี่เนี่ย
เออ
ใช่
อ๋อพี่อยากจะเตะหน้าผม
อ่า
อันนี้ที่ผมเตะหน้าพี่ในกรณีที่ผมหมั่นไส้เมื่อคืนพี่เมาไม่รู้ตัว
ไอสัตว์แดกไม่รักษาทรงไอเหี้ย
เสียชื่อเสียงเลย
ไม่เป็นไรให้โคราชให้เขาลือกันไป
อยาก ผมปล้นพี่นะ
ครับ
หยุดหยุด
กูอยากได้เสื้อมึง
อยากได้เสื้อ
ได้เสื้อ
ขอเสื้อมึง
ไอโอ๊ตถอดเสื้อ
ได้เลย
ถอดเลย
มึงด้วย
ไป
มึงด้วย
มึงถอดทั้งคู่
วางไว้ไหม
เร็วๆให้มันไวหน่อย ถอดเลย วางไว้
ไอ้สัสเดี๋ยวพอก้มก้มปุ๊บเตะป้องเลยเตะแม่งเลยนะฮะ
เอาเลยไป
อยู่เฉย
ถอดเกง
ฮะ
ถอดเกง
ตัด
พี่ เดี๋ยวนะ
ถอด
ใส่อะไรมา ถอดเกง
พี่เล่นไม่ได้ปวดขี้เลยตอนนี้ ผมขอพี่ฉากนี้พี่เล่นเร็วๆหน่อยนะ
งั้นถอดถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
โอ๊ตเอาไง
พี่ถอดด้วย
โอ๊ต
ฮะ
ถอดทั้งคู่อะไม่ต้องเถียงกัน
ถอดด้วยดิพี่
เหี้ยแล้วหุ่นสวยด้วยกู
อือหือ
รูปร่างเหมือนไอ้เท่งเลยไอ้เหี้ย
พี่ระวังตัวให้ดีนะ
วางไว้
ครับ
ถอดวางไว้นี่
วางโน้น
วางไว้นี่ดิอย่ารู้มากเออ
เตะเลยเสียงเตะเลย
เตะป้องเลยเตะแม่งนะ
เตะป้องเลยแบง
พี่หลบไป ไอ้ตัวเล็ก
มึงเลย
ครับ
ถอดเกง กูไม่เอาเกงข้างนอก
ต้องมึงแล้วค่ะ
กูจะเอาเกงข้างใน
เออ
เฮียบันเทิงเลย
เอากางเกงในออกมาเกงนอกอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยมึงจะถอดยังไงล่ะ
เออนั่นนั่นเลย
ยืน
ถอดมา
ถอดเลย
เอาเอาเอาจริงๆเหรอพี่
เออ ถอดเลยลูก
เร็วเร็ว
เฮ้ย พี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิ
อย่าดูดิ
อย่าดูดิ
เออเด็กมันก็กลัวปะ
กลัวนะกลัว
ใช่
แพ้มเฮียกันพวกมึงเนี่ย เร็ว
ครับพี่
เฮียมันดุวันนี้ตาแดงเป็นหมาบ้าอะไรเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ ถอดยังไง
แน่ใจว่าหมดแล้ว
หมดครับ
หมดแล้วครับพี่
อ่ะออกมายืนตรงนี้
ครับ
ยืนตรงๆยืนดีๆหันหลังให้คนดู
โอ้โหกางเกงในขอบเสียชีวิตมากเลย
ขอบทำไม
มากไอ้เหี้ยขอบเปื่อยมากเลย
ยืนตรงๆมีบ้านอยู่ยัง
เฉยๆจับไว้
มีบ้านอยู่ยัง
จับเพื่อนไว้
ยังครับ
อยากได้รถไหม
อยากได้ครับ
อยากเอาคิตตันไหมอยู่กับพี่ไหมอยู่เฉย
เอา
ๆใส่เสื้อผ้า
ครับพี่
ใส่เร็วๆไอ้มึงอะตัวดีเลยใส่เร็ว
ทำไรด้วย
ไอ้สันไก่ขวานใส่เร็วๆมันชื่อสังขวาน
ใครอะ สันควานเหรอ
เร็วๆ
เร็วดิเร็วดิไอ้สัตว์เร็วดิ
อยู่
เร็วเร็วดิ
รีบอยู่พี่
ช้าเหรอ
ไอ้พี่
ช้าเหรอ
ไอ้ไอ้เนี่ยร้านนี้ตัดเสื้อไม่ดีเลย
มึงมึงใส่เสื้อไม่บ่ายเข็บอะ
อะไร
กลับตะเข็บ เบาเลย
เออ
ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
สอนเอาใหม่เอาใหม่
นอนน้อย
เออเอาใหม่
แล้วเร็วมึงใส่เสื้อไม่บ่ายตะเข็บ
เสื้ออะไรพี่
กลับตะเข็บ
กลับดีกว่า
ใส่เสื้อ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อโพครับ
พี่โพ
ครับ
ผมชื่อว่าบุญทิ้ง ที่ผมปล้นพี่เนี่ยผมแกล้งผมไม่ได้ปล้นพี่จริงๆหรอก
หยอกเล่นหยอกเล่น
พี่ก็ไม่ได้เป็นโจรหรอกจริงๆอ่ะ
อ้าวพี่ไม่เป็นโจรแล้วพี่มาปล้นผมทำไมผมบอกพี่เลยนะผมนี่ชื่อว่าบุญทิ้งพ่อแม่ผมก็ไม่มีผมมีแต่หลวงตาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เลี้ยงดูตั้งแต่เล็กจนโตแล้ววันนี้ผมเพิ่งออกจากวัดมาหลวงตาให้ข้าวตากมากินกลางทางสองคนกับเพื่อน
อ้าว
แล้วมึงจะไปไหนต่อ
ผมจะไปหางานทำ
เฮ้ย
เออ
กูมีที่แนะนำให้ไหม
ที่ไหน
ที่ไหนที่ไหนครับพี่
เดินไปตรงนู้นมันจะมีบ้านสีขาวๆเห็นรั้วสีขาวๆเลย
เออ
สวยๆเลยแต่อย่าเข้าหน้าบ้านนะ
เออ ทำไมพี่
ทำไม
บ้านนี้หมาดุ
เฮ้ย
หมาดุ
เออหมาชื่อไอ้เฮียไอ้เฮียมาอะไรนี่แหละ
หมาชื่อเฮีย
เออ
มันมีเหรอพี่หมาชื่อเนี้ย
อ้อมไปเข้าหลังบ้าน
ครับ
อ้อมไปเข้าหลังบ้าน
อ่ะฮะ
จะไปเจอผู้จัดการเขา
เออ
สวยๆเลย
เออ
นั่นน่ะสวยที่สุดเข้าหาผู้จัดการคนนี้เขาชอบปากหวานประจบประแจงคุยกับเขา
ถ้าผมคุยกับผู้จัดการ
ถ้า ถ้าจีบได้คือจีบเลย
เฮ้ย
จีบเลย
จีบเลย
แล้วผมได้งานทำแน่นอนนะ
ได้แน่นอนเชื่อ
โอ้โห
เออเออจะเดินทางไปนะไง
พี่ ไปไหนไปไหน ฮะ
ผมจะร้องเพลงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เออเอยมีอยู่ช้า
เอาเมื่อกี้จะเดินทางป่ะ
เออใช่ไงก็ต่อต่อเลยไง เออ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเขินไปเอง
เออเออจะเดินทางเออเอยมี
พี่ แล้วงานเนี่ยมันมี
โอ้โห
อยู่ช้า
ในบ้านนะเข้าไปได้เลย
เออ
ผมอยู่สองคนเนี่ยหมด
เออ
ไปสองคนได้เลย
ป่ะ สองคนนะ
สองคนไม่ต้องห่วง
แล้ววันวันต้องทำอะไรบ้าง
ไม่ร้องกูไม่ร้องกูไปเลยไม่ร้องอ่ะ
อะไรวะ
นั่นแหละประหลอกให้มันกลับไปบ้านเดิม
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ให้แม่งได้กับน้องสาวฉันเอง
คุณเป็นใครกัน จู่ๆก็มาปรบมือ แล้วก็มาหวัดดีฉันฉันไม่เคยรู้จักคุณมาก่อน
เออใช่ครับจริงๆแล้วคุณก็ไม่รู้จักผมผมชื่อว่าบุญทิ้งงั้นผมขอแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับผมชื่อว่าบุญทิ้งพ่อไม่มีแม่ไม่มีมีเพียงหลวงตาคนเดียวที่เลี้ยงดูบุญทิ้งมาบุญทิ้งมาที่นี่บุญทิ้งตั้งใจจะมาหางานทำแต่มาเจอพี่ชายพี่สาวคนสวยคนนี้พี่สาวคนสวยแถมร้องเพลงก็เพราะด้วยผมถูกใจจริงๆนะครับแต่ว่าผมต้องเว้นไว้ก่อนผมก็ต้องการเรื่องงานผมอยากได้งานสักงานหนึ่งที่ดูแลผมก็ได้เอาเงินสักเดือนละหมื่นสองหมื่นให้ผมปัดกวาดล้างจานถูบ้านล้างรถผมทำได้ทุกอย่างเลยถ้าพี่ไม่ขัดผมผมไปแล้วพี่
เดี๋ยว
พี่แกล้งผมอะครับ
ก็เห็นอยากพูด เก็บกดเหรอ
ผมไม่ได้เก็บกดก็พอดีว่าผมเนี่ย เจอผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกให้ผมมาบ้านหลังสีขาวหลังนี้และเขาห้ามให้ผมเข้าทางหน้าบ้านให้ผมเข้าหลังบ้านมาแล้วมันจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งหมาชื่อเฮียชื่อเฮียปะ
ฮะ เดี๋ยว หมาอะไรชื่อ บ้านฉันไม่มีหมาชื่อนั้น
อ่ะแล้วพี่ผู้ชายคนนั้นเขาบอกผมแบบเนี้ยแล้วบอกว่ามันจะมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นผู้จัดการสามารถรับผมบุญทิ้งทำงานได้ให้ผมประหลอกพูดดีๆหรือไม่ให้ผมจีบพี่เลยครับ
โอ้โห แนะนำมาทุกช่องทุกทาง รู้ทางหลีกทางหนีทีไล่หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
พอจะรู้แล้ว ว่าคือใคร
ใครครับ
น้อย พี่ชายตัวดี คนที่แนะนำคุณมาคือพี่เผือกกับพี่โพใช่ไหม
เขาไม่ได้บอกชื่อผมอะรูปร่างหล่อๆป่ะ ตัวเล็ก
ไม่หล่อนะ
สูงสูงก็หมาพันปักหน่อยนึง
อ่ะประมาณนั้นแหละ
แล้วก็จะมี พุงยื่นๆใช่ไหมครับ
อ่ะใช่
ที่มีรอยสักสีดำๆเต็มตัวเลยอ่ะ
บูลลี่เก่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ นี่คุณ
อ่า ครับ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันน่ะชื่อว่าพิกุล เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนี้
คุณใช่ไหมชื่อพี่กุล
ใช่
โอ้ยสมคำล่ำลือมากเลยครับก่อนที่ผมจะเข้ามาในหมู่บ้านหลังเนี้ยผ่านชาวบ้านมาใช่ไหมชาวบ้านพูดกันนักหนาเลยบอกว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่กุลผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยและก็มีน้ำใจงามสามารถรับเราทำงานได้จริงหรือเปล่าครับ
คุณก็พูดเกินไป
ผมพูดเล่นครับ
คุณ มาทางไหนก็ออกไปทางนั้นเลยไป
พี่กุล ผมล้อเล่น แต่ถ้าว่า ถ้าคุณเป็นผู้จัดการบ้านนี้จริงๆอ่ะ ผมไม่ชื่อว่าบุญทิ้ง ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกนะ เห็นว่าพี่ชายทั้งสองคนนั้นแนะนำผม ให้ผมมาสมัครงานที่นี่ก็มีพี่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะรับหรือไม่รับอยู่ที่การตัดสินใจของพี่นะครับ
นี่ เรียกฉันว่าพี่กุลเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่หรอก
แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งนะ
แล้วคุณพิกุลจะรับผมหรือเปล่าล่ะครับ
ฉันเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ก็จริงแต่สิทธิ์ขาดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับพ่อ ต้องให้พ่อเฮียมหานศึกเป็นคนตัดสิน
อ๋อทำไมพ่อคุณกับชื่อหมาที่พี่คนนั้นเขาบอกคล้ายๆกันเลยล่ะครับ
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าหากว่าเจอผู้ชายรูปร่าง อวบอวบ ทวมทวมอย่าพูดแบบนี้เด็ดขาดมีหวัง โดนพ่อเล่นงานแน่ๆเลย
ผมคงพูดแบบนั้นต่อหน้าพ่อไม่ได้หรอกครับ ที่ผมไม่กล้าพูดเพราะว่าผมอยากได้ลูกสาวเขามาเป็นคนรักไม่รู้ว่าลูกสาวเขาจะรับผมหรือเปล่าอะครับ
เออ พูดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เรื่องที่คุณจะอาศัยอยู่ที่เนี่ยฉันจะให้คุณอยู่ไปพลางๆก่อนก็ได้ระหว่างรอพ่อกลับมา แต่ เรื่องของหัวใจอ่ะ ฉัน จะลองรับไว้พิจารณาดูก็ได้
เชื่อใจได้
เชื่อไม่ได้
ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอนว่าพี่ไม่เคยลบบังอ่อน ให้ต้องมีน้ำตา ก็มีแต่น้องนั่นแหละ ไม่เคยไว้ใจพี่เลย
แต่น้องก็รักจังรัก สักวันพี่เห็นเอง
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้
สัญญาจากใจจะไม่ไปไหน แน่นอน
เป็นคำวอนจากใจจากคนที่รักบังอ่อน
จะไม่ท้อท้อท้อ
จะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง
ให้เธอรู้ไว้
จะรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย
จะไม่ทำให้พี่ต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา
จะดูแลและเธอเป็นอย่างนี้สำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่า
จะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน
เชื่อใจได้
เชื่อได้เหรอ
ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอน
ว่าพี่ไม่เคยรักบังอาจ ให้ต้องมี
สาบาน
น้ำตา
เจ้า
ก็มีแต่น้องนั่นแหละ
ตัวและตัวและ
ไม่เคยไว้ใจพี่เลย
แต่น้องก็รักเจ้ารั
จริงหรือเปล่า
ก สักวันพี่เห็นเอง
มีเลยแค่ใจดวงเดียวให้เธอคนเดียวเท่านี้
สัญญาจากใจจะไม่ไปไหน
เป็นคำวอนจากใจจากคนที่รักบังอ่อน
จะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้ง
จะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้ต้อง รู้ไว้เลย จะรักและแค่แม่ทรงยกมันจะดีฟันธงเชื่อได้เลย
จะไม่ท้อไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา
จะดูแลและเธอเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่า
จะสัญญาดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน
ถ้าเราเป็นแฟน กัน
ถ้าเรามารักกัน
บัดซบ ชีนาอาวาอาตวอาจเออเออเอยมึงเป็นใคร อยากจะรู้ความในเออเอยถึงเพียงนี้เออ
พ่อจ๋า ใจเย็นก่อนพ่อ
เฮ้ย
พ่อ ลองเป็นลำนำเออเออทำนองใน เออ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 
ไอสัตว์นี่คนกวนส้นตีนนะ
พ่อ พ่อมาร้องตัดเรา
นี่ว่ามึงเป็นใคร เออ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  นี่มึงเป็นใคร ช่างชั่วจริง
พ่อ
เกิดอะไรขึ้นพี่กุล ผู้ชายคนนี้คือใคร
เออ
ผู้หญิงสมัย
มันคือใคร
ผู้หญิงสมัยนี้ไว้ใจยากมากๆ
ค่ะ
พี่กุล
ฮะ
พี่กุล
ฮะ
ไหนเธอบอกว่าเธอไม่มีลูกไม่มีผัว ผู้ชายคนนี้คือผัวของเธอและทำไม
มีผัวแล้วไม่บอกอ่ะ
จะบ้าหรือเปล่า
อะไรของพวกมึงเนี่ย
พูดอะไรของพวกท่านเนี่ย
คนจนๆอย่างนั้นอย่ามาอยู่บ้านเราเลยลูกเอ้ย
เขาคนจนแต่เขาก็คนเหมือนกับเรานะ
พิสดาร
เฮ้ย
พี่กุล มึงใครเนี่ย
ไอ้ทิ้ง
ฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โหนั่งลง
พ่อไม่ต้องแต่งแล้วมั้ง
ทำไม
ชอบกวน
เอาตกลงชอบเขาไหมลูก
ผมเรา
เออชอบชอบ
ชอบนั่งเฉยเดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
ชอบจ้ะ
คุณพ่อครับ
จ้ะ
ถ้ามันไม่ได้เงินมาไม่มีสิทธิ์อยู่กับมันแน่
พอดีว่าเหมือนบุพเพสันนิวาส ให้ผมเนี่ยได้แต่งงานกับพี่กุลจริงๆครับ
คนอย่างมึงเนี่ยนะ
หลังจากที่พ่อไล่ผมออกจากบ้านให้ไปหาเงินมา
อืม
เชื่อไหมผมไปเจออเล็กเชชชู
เฮ้ย
ฮะ
เขามีเช็ดเชอร์
เออเป็นพี่น้องกัน
เช็ดชู่ คุณพี่น้องพี่คนแรกไอ้นี่ไม่ได้ตับไม่ได้ตับแล้ว
ไม่ พวกผมพวกผมเนี่ยไปทำงานกันมา
เออ
ครับ
มาร์กาเร็ตเชนชูเนี่ยให้ผมมาห้าปอนด์
เงินสดสด
ขนมปัง
ว้าว
อืม
พอดีว่าผมไปทำงานมาครับ
ใช่พ่อ
นั่งลง
แล้วผมได้เงินมา
นั่งลง
เงินสิบหมื่น
เงินสิบหมื่นทองสิบบาท
ถูกต้อง
เฮ้ยมึงไปปล้นใครมาปะเนี่ย
ผมไม่ได้ต้ม
แน่ใจ
ผมทำงานสุจริตแต่ว่า ผมรู้ว่าพ่อเป็นคนมีเกียรติมีหน้ามีตาในหมู่บ้านแถวนี้การที่ผมจะมาขอพี่กุลเป็นคู่แต่งงานผมจะเอาเงินมายื่นให้เอาทองมายื่นให้มันก็กระไรอยู่
ใช่ อืม ถูกต้อง
ผมเลยให้ผู้ใหญ่ คนนี้
เป็นเท่าแก่มาขอ
เป็นเท่าแก่มาขอ
เอ้ยอุปมีเท่าแก่มาสู่ขอ
มีมี
ใช่
ทำตามประเพณีดีมากลูก
แล้วเดินบุก ลด
ไหนล่ะพ่อ
เลี้ยวในป่าเปียวนะจันปุเกิดพโยมลมพายุ ปะทุไม้แหลกต้นหญ้าหักยับมาทับ ตะแบกไม้เต็งต้นแตกลาวแหลก
เออ
อะไร
กูกับเพื่อนกู
ฮะ
ให้มึงเนี่ยเป็นเท่าแก่
อ้าวแล้ว
แล้วมึงแล้วมึงแต่งเป็นพ่อแก่อะ เท่าแก่ไอ้สัตว์ไม่ได้ให้เป็นพ่อแก่
ไม่รู้ก็คิดไอ้นี่พ่อแก่พ่อแก่
ไอ้ไอ้หนูไอ้หนูนั่นนั่นเป็นใครพ่อแก่
พ่อแก่
ใช่ครับพ่อแก่
พ่อก็นึกว่าเวสสันดรลูกมาตามมัตสีหรือเปล่า
อย่าพูดเล่นนะครับ อันนี้คือ คน
นี่คนรวยเหรอลูก
คนรวยครับ
โอ้ยพ่อพ่อลงมาสิ
โอ้โห สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงนี่น่าคุ้นๆนะเหมือนกูเคยเจอที่ไหน
อืม คุ้นที่ไหนแล้ว เอหิเอหิเอหินะมะปะทะนะมะปะทะโอ
เออ ไอ้ไอ้ไอ้พี่อะไรนะ มึงนี่ติดเล่นตลอด
ไม่นะครับเขาเป็นคนมีร่างมีทรงครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นร่างทรง
นั่งล่าง นั่งล่าง
เอาไปร่างทรงด้วย
เป็นร่างทรงครับ
กูอยากเห็นลูกศิษย์มึงมากเลย
อะไรเขาเป็นอะไรครับ
พี่เล็กออกจะครอบกูพี่เล็กพี่เล็กครอบมามานี่มาครอบครูก่อนอยู่โรงลิเกต้องครอบครูก่อน ว่างๆมึงพาพี่เล็กไปครอบครูบ้างนะ
เอาไงลูก
พ่อครับ
หืม
อันนี้อยู่ในในร่างพ่อแล้วใช่ไหมครับ
เออลูกเอาไง
พอดีว่าผู้ชายที่อยู่ในมุมขวา
ไอ้หนูไอ้หนูมึงจะไหว้ครูจริงเหรอลูก
เขา ผมว่า
เดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ
จะไหว้ครูเดือนพฤศจิกา
ใช่ครับ พฤศจิกาครับ
อย่าบอกนะไอ้เฮียนี่ทำพิธีอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นครูของครูอีกทีหนึ่งครับ
กูกูจะไม่เฉียวงานมึงเลยค่ะ
พ่อครูครับ
จ้ะเออว่า
เดือนพฤศจิกาผมตั้งใจจะไหว้ครู
ดูวันไว้หรือยังอะลูก
น่าจะวันที่สิบหก
เอ็งเกิดวันอะไรอะ
เอ่อวันเสาร์
ปีอะไร
มะเสง
วันเสาร์ปีมะเสงชวดหลูฉลูห่านขาดอีโก้งมาลงอีเก้งมาเสงเฮียมาเมียแย่ ไอ้หนูปีไม่ดีเลยนะลูกนะ
ผมเกิดปีเหี้ยเหรอครับ
ใช่ลูกไหนแลบลิ้นนะ
เปลี่ยนวัน
เออ เหมือนเลยเฮียเอ้ย
ลิ้นลิ้นขาวมาก
อะไรอะพ่อ
พ่อครูครับพอดีว่า
อืม
ผมจะไหว้ครูวันที่สิบหกพ่อครูคิดว่าดีไหมครับ
ดีสิลูกเออมันดีอยู่แล้วมึง
มีใครพอจะยื่นเงินให้ผมบ้างไหมครับ
มึงลองคุยกับยายคนชื่อมวยดูสิ
พ่อพ่อรู้เลยเหรอ
เฮ้ยพ่อรู้ได้ไงครับ
เขาใจดีเหรอ
เออเขาช่วยมึงอยู่แหละ
จริงเหรอครับ
ร้อยสองร้อยตรงนี้ มึงเชื่อกูว่า
เอาเป็นว่า
นี่ถ้าร้อยสองร้อยนะมันจะถ้าเป็นสองสามพันมันจะได้แค่หมูนอนตอง
อ่า
ถ้าร้อยสองร้อยต้องแดกหมูนอนเสือนะ กู เหยียบ
ไอ้หนูอย่าพูดพลาดดิลูก
พ่อครูครับ
เออ
คนนี้แหละครับผู้ชายคนนี้ที่เป็นเป็นเป็นพ่อตาครับที่ผมจะมาสู่ขอ
ราศีดีเหมือนกันนะเองน่ะ
จริงเหรอครับ
จริงๆไอ้ลูกเขยคนนี้มันนิสัยดี
จริงเหรอครับ
เออปู่รับประกันลูก
ไปเจอที่ไหนครับเนี่ย
อ้าวจะไม่มา
อะไรนะ
จะมา
ออกโคราช
ไงฮะ
ไปเจอที่ไหน
โคราชมีอะไรเหรอพ่อ
เนี่ยพอ
อยากรู้อีเหี้ยอยากรู้เยอะ
ก็เห็นพูดไม่หยุดเลย
นางเอก
เขาอยากรู้ว่า
เออ
พ่อเป็นไงเอ้าทำไมจ่อยแล้วล่ะพ่อ พ่อคือคืนนี้เหมือนหน้าเวทีหน่อย
ไอ้ไอ้ ไอ้หนูประกาศเลยลูกใครที่มีคลิปพ่อเมื่อคืนลบทิ้งหมดเลยนะลูกถือว่าพ่อวายเลยลูก เอาเอา
คนนี้แหละครับ
เอาเรียกเท่าไหร่
เงินสิบหมื่น
สิบหมื่น
ทอง สิบบาท
เอางี้ลดลดได้ไหม
ครับ อ่ะ
เอาเงินสิบบาทได้ไหม
เท่าไหร่นะ
สิบบาท
นี่ลูกสาวไม่ใช่ลองกองนะ
โอ้
อยากได้เหรอ
อยากได้
ไอ้หนูมา
โอ้
มา
ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆยก
นี่นี่นี่อะไรอ่ะ
เงินครับ
เงินไงลูก
หีบเหมือนของกูเลย
อันนี้เงินครู
ใช่เหรอ
เนี่ยเก็บวันละสิบสองบาทนะเงินนี้ได้เกือบสิบหมื่นแล้วนะ
กูมึงมีกี่งาน มึงต้องจัดงานกี่ปีเลยนี่เงินทองอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ลูก
ครับ
มันเหมือนของกูเมื่อคืนนี่เลย
ของครู
อ๋อของครูเหรอครับ
โอ้โถไอ้นี่พูดยากแล้วหน้าตะนิมิต
อ่ะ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  โอ้โห
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็บ้ากันใหญ่
อ่ะอ่ะนี่เงินทองเออ
บอกแล้ววันนี้เดี๋ยวกูโป๊ะให้
ไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูเอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูเงินเป็นขวัญตาหน่อยลูก เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะ
พ่อเป็นอะไร
โอ้ยเงินลูกเงิน
บอกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
นี่กล่องไข่เหม็นมากนะ
เอาไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ต
เยี่ยม ซักมั้งปะวะ
โอ้ย ผู้กันเก่ามากไอ้โอ๊ต เก่าครับ
นี่ หน้ามึงแต่งแค่นี้มึงมีกล่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เบา
เอางี้
เล่นไป
ไม่น่าเล่นเลย
ชั่วพวดพลาดนะหนู
นี่คือสินสอดทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ้าว
ที่จะเอาลูกสาวผม
ใช่ครับ
no
นั้นผมรับไว้เลย
เอาจะรับเงินนั่งข้างล่างลูก
โอ้ต้องนั่งข้างล่างไปพิธีด้วย
ต้องทำพิธีต้องทำพิธี
ตายแล้วจะได้เงินทักทีไอ้หนูเอ้ยมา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 
อ่ะเกี่ยงไหม
พ่อครับพ่อ พอดีพ่อเนี่ยหน้าไม่ค่อยดีอยากให้พ่อลงนะให้เขาหน่อย
ลงนะ
ลงนะหน้าทอง
ได้ครับ
เสริมเสน่ห์ได้ด้วย
มาหาเสริมเสน่ห์
พักนี้ดูไม่ค่อยดีเลยครับ
เอ๊ะ
เอ่อเดี๋ยวโป้ให้เลย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะน่าเกลียด
เออ
อ๋อ
นับวันยิ่งเล่นยิ่งเล่นเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่เล่นเป็นพ่อแก่แล้วนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว กลิ่นเหมือนเมื่อคืนนี้ โอ้โห เปรี้ยวมากเลยก๊อฟ
ตั้งใจตั้งใจ
อ่ะเดี๋ยวนี้ให้การหายใจแป๊บนึง
อย่าเถียง
เล่นเลยก๊อฟ
เอ๊ะ แหม คิ้วอย่างพญาหงส์เลยพระคุณเอ้ย
อย่าอย่านานครับงาน โอ้ยหายใจไม่ค่อยออกโอ้โหติดคิ้ว
พ่อครับเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพ่อ
มึงชอบอย่างเงี้ย
พ่ออยู่พ่อครูแล้วกัน
ไอ้เหี้ยถุงเท้าวันนี้พ่อคงต้องทิ้งแล้วล่ะ
งั้นพ่ออยู่กับพ่อครูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเอานำตัวพี่กุลพี่กุล
เอาเอาเลยไอ้หนูไอ้ เอาเลยลูกเอาเอาเอาเข้าเรือนหอกันเลยไม่ต้องแต่งกันเลย
ไปไปไปโอ๊ต
ไปได้เลยเหรอจ้าพ่อ
มากมายเข้าเรือนหอเลยเอาเลยลูกดูแลลูกสาวพ่อให้ดีนะลูกนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่กุล
ไม่ต้องห่วงพ่อ
เออพ่อฝากฝังไว้ด้วยพี่กุล
ครับครับครับ
พ่อมีลูกสาวคนเดียว
<laughs>